โอ้ยเหนื่อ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 ยพักแป๊บเหนื่อยเหนื่อย เอาไม่มีใครกล้าไปเลยสัตว์พอกูพักไอ้เหี้ยดืนนิ่งเลย
ไปก่อนครับไปก่อนได้ก่อน
กูก็เหนื่อยเนี่ย ทำหนักน้อยสุดแล้วแบบ
ผู้นำเหนื่อยครับผู้นำเหนื่อยไปให้เขาพักก่อน
โอ้โหเห็นเลเซอร์แบบ
Okay, it's nothing.
Damn, Ivan!
เสียง
อะไรวะ ไอ้เหี้ย
เนี่ย
ไม่เต็ม
อุตส่าห์ไม่ขับตั้งแต่แรกมีเน็ตปะเน็ตให้หน่อยลูก
ไม่ถึงไม่ถึงมันปิดประตูอยู่
ไม่ไม่เน็ตกบเสียงเฉยแต่ผมดัน
มันอยู่ห้องนู้นมันอยู่ห้องนู้นมันอยู่ห้องมันอยู่มันอยู่ห้องนู้นอ่ะต้องมีใครอ้อมอ่ะ
ซ้ายเหรอ
ไม่ได้เอามาเออมันอยู่ห้องกลางห้องหน้าห้องน้ำอ่ะ
เออ
ลืมเลเยอท์อ่ะ
โอ้ดิไม่มีแรงขึ้นกระโปงแล้วไอสัตว์แม่เย็ด
ใครยิงแขนอยู่วะเมื่อกี้นะ
ถ้าผมวิ่งเข้าไปผมต้องวิ่งไปทางไหน
มันยิง
ซ้ายขวา
วิ่งไปปุ๊บเลี้ยวขวามาอย่างนี้นะ
ขวา
ห้องตรงห้องกลาง
เราต้องคล้องคังคนละฝั่งเว้ย
ไปเลยฮะออกขวาไปเลย รอรอขวาขวาขวาประตูขวาไอ้วะ อยู่ไหน
ไอตัวนี้ตัวอื่นตัวนี้ตัวอื่น
Goddamn rookies! Goddamn scab.
Drop your weapons and give up!
Never mind. So, what do we have here?
You're going down for all this shit! Oh, look at him, goddamn pussy!
ระวังประตูนั้นระวังประตูนั้นระวังประตูนั้นนะประตูนั้นระวังประตูนั้นระวัง
Fucking die already!
ดูไว้ดูไว้ผมจะเข้าผมจะเข้าแล้วผมจะเข้าแล้วพร้อมยัง
Give up, bears!
พร้อมพร้อมพร้อมหนึ่งสองสามไป
Motherfucker, sweep your sector.
มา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  มั่วไว้ก่อน
มายิงประตูได้ประตูยิงทะลุได้ประตูยิงทะลุได้
อยู่ห้องขวา
ประตูยิงทะลุได้ เปิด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 อุ้ยเปิดแล้วหลบเปิดแล้วหลบเปิดแล้วหลบ
โอ้ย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 
เปิดไม่บอกกูก่อน
Yeah, keep saying that!
ดูหลังหน่อยดิ
Die, scab!
ดูอยู่ฝั่งนี้ดูอยู่
You fucking cunt. Damn, I'm tired.
มันเจ็บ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 แรกแรกแรกมันเจ็บ
Keep them coming!
มันเจ็บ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 ตาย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 
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ผิดวะ ตาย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 
Asshole!
ไอ้บอกหมดแล้วโหโกหกว่ะ
ไม่ในห้องนี้หมดแล้ว
Your warfare!
มามาครับไพ่มาแหละเฮีย
หนวดนี้ หนวดนี้ได้ปะ
โคตรเฮียเลยสัตว์
ก่อนข้าวก่อน ใครจะหลงยิงกูวะเนี่ยเอ้ยบิ๊กไท บิ๊กเชบิ๊กเบส
ผมอาจจะเป็นคนหนึ่งในนั้นนะที่หลงยิง
เฮ้ยตีนี้มาจำอยู่แล้ว
ไม่ผมใช้ thermal ผมมองไม่เห็น
อ๋อ
ไอ้สัตว์โคตรปั่นอ่ะเนี่ย
thermal ผมมองไม่เห็น
ไอ้เหี้ย
ผมเน้นเห็นแดงแล้วก็ยิง
เฮ้ยนี่
มาอีกแล้ว
เฮ้ย
ไม่เคลียร์นะ
ไอ้เหี้ยโคตร
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่เสร็จ มันนี่มันนี่ตรงนี้
พี่รอพี่รอเปิดไฟเลยเปิดไฟเลยเปิดไฟเลย
เดี๋ยวเปิดให้
เปิดไฟเลย
บ้านยาบ้านยา
เปิดละ
เรเดอร์ไม่เกิด
หกโมงทุ่มหนึ่ง
อาทิตย์เลยนะ
พรุ่งนี้วันจันทร์
นี่ไปทำงานนะ
อังคาร วันนี้วันจันทร์
นี่ไปทำงานนี่ให้เล่นนี่ให้เล่นตลอดเลย
ซิมเพิ่งมาเล่นกี่วัน
นี่หยุดพรุ่งนี้อยู่กับนี่
เอาพรุ่งนี้หยุด
หยุด
เฮ้ยยอมไม่ได้
หยุด
เมียผม
ขอแกเหรอ
จะอยู่ด้วยตลอด
สวนเลยเป็นผมอะ
ก็หยุดได้แต่ว่าซิมต้องพรุ่งนี้วัน
ผม
อังคาร
นี่วันอังคารเรา
แค่เถียงคำเดียวคอมก็แทกหน้าไปนานแล้ว
แล้วไงอ่ะ
ทำการบ้านก่อน ทำการบ้านก่อน
ซิมต้องซิมต้องนอนต้องอะไรยังไม่ซิมไปไหน
ก็นอนแต่จะมาเล่นเกมไม่ได้ไม่ต้อง
ได้
วันปกติไม่ต้องเล่นเกมถ้าเล่นวันปกติเสาร์อาทิตย์ห้ามเล่นเสาร์อาทิตย์มึงเก็บผ้าซักผ้าถูบ้านกวาดบ้านล้างจาน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตักบาตรมา
ภารกิจเยอะจังวะ
ข้าวกินอ่ะมึงเลือกเอา
รับภารกิจเยอะจังวะเพื่อน
ไอ้เหี้ยยิ่งกว่า Escape อีกชิบหาย
ภารกิจนี้ยากกว่า Escape อีก
โอ้